สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนามีนนะครับเป็นการอ่านดวงช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 นี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยภาพรวมๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวลัคนามีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับที่จะเพิ่มพูนความมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับ อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนามีนนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้สถานการณ์ จะเป็นอย่างไรในแนวทางใดนะครับ ไพ่โปรดออกมาให้คำตอบกับชาวลัคนามีนด้วยเถิดไพ่ใบแรกนะครับผมบอกถึงโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆหนึ่งถ้วยนะครับให้ชาวลัคนามีนได้รับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับสู่เส้นทางแห่งความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับโอกาสใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยพลังแห่งความ รักพลังแห่งความเมตตาพลังแห่งความอบอ้อมอารีใจดีนะครับก็เป็นพลังแห่งความอบอุ่นเข้ามาเสริมให้ มาเติมให้กับชาวลัคนามีนสู่ความรุ่งเรืองสดใสต่อไปนะครับ และก็เติมพลังแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับพลังแห่งความรักสามัคคีความอบอุ่นนะครับเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ The Lover นะครับ การตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นการตัดสินใจที่บ่งบอกถึงอนาคตของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเข้ามานะครับพลังแห่งความรักสองถ้วยนะครับที่จะเกิดความกลมเกลียวน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งเสริมเป้าหมายแห่งความสำเร็จส่งเสริมแห่งเป้าหมายแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็ความมั่นคงสามเหรียญไพ่ขึ้นมาในทิศทางที่ดีนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนกับของชาวลัคนาหนึ่งนะครับที่จำไม่ได้นะครับที่มีเดอะซันขึ้นมา ด้วยแล้วก็มี10เหรียญขึ้นมาด้วยนะครับแต่ของชาว ลัคนามีนนะครับที่เปิดออกมาแม้จะไม่มีเดอะซันขึ้นมาก็ตามนะครับแต่ไพ่ที่ขึ้นบอกมาทั้ง5ใบนี้ก็บ่งบอกในทิศทางที่ดีนะครับที่ส่งเสริมโอกาสดีๆโอกาสงามๆให้กับความสำเร็จความรุ่งเรืองความเติบโตเข้ามานะครับไม่ว่าเป็นการงานธุรกิจที่จะทำอยู่กับบ้านกับเรือนเป็นธุรกิจกงสีอะไรก็ตามหรือการเจรจาใดๆในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับหรือการที่จะตัดสินใจ เลือกอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดในการที่จะพุ่งเป้าไปสู่อนาคตให้เกิดความสำเร็จก็สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จรุ่งเรืองเข้ามาพลังแห่งความรักความอบอุ่นพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพลังแห่งความสามัคคีกลมเกลียวนะครับก็ เป็นภาพเข้ามาเป็น พลังรวมนะครับที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จไม่ว่ามีอะไรเข้ามาที่ต้องคุยต้องปรึกษาหารือกันนะครับก็สามารถที่จะเป็น tag team เป็นทีมเวิร์กกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จสร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นไม่ว่าที่จะเป็นความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็มีโอกาสในการตัดสินใจขยับขยายต่อยอดได้รับแรงสนับสนุนเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตรรอบข้างเพื่อนร่วมองค์กรหรือจะเป็นคนในครอบครัวหรือจะเป็นคนรักก็ตามนะครับหรือจะเป็นลูกค้าลูกขายอะไรต่างๆผู้ใช้บริการอะไรต่างๆนะครับก็มีพลังแห่งความสนับสนุนพลังแห่งความอบอุ่นในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสดีๆแห่งความเติบโตรุ่งเรืองคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่มีโอกาสถูกเรียกตัวกับการที่ท่านไปสมัครเอาไว้หลายๆที่หลายๆแห่งนะครับก็มีโอกาสถูกเรียกตัวหลาย สำนักนะครับที่ให้ท่านตัดสินใจเลือกกับสิ่งที่ดีงามที่สดใสที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากที่สุดนะครับท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกกับโอกาสที่มีเข้ามานี้นะครับสู่การเริ่มต้นแห่งการมีรายได้มีอาชีพสู่การเติบโตรุ่งเรืองต่อไปอย่างสดใสนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในความสำเร็จที่จะมีเข้ามาให้กับชาวราศีมีน ขอไปกับชาวลัคนามีนนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะส่งผลทางการเงินนะครับด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเข้ามาหลากหลายมากมายนะครับในความสำเร็จที่มั่นคงอยู่แล้วก็ดึงดูดทางการเงินเข้ามาอย่างมั่นคงและก็เส้นทางใหม่ๆนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มพูนด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับความ สนับสนุนจากลูกค้าลูกขายนะครับที่มีเมตตาใจดีเข้ามาอุปถัมภ์นะครับส่งเสริมในคุณภาพในประสิทธิภาพในผลผลิตในการให้บริการอะไรของท่านด้วยความรักด้วยความอบอ้อมอารีด้วยความใจดีเข้ามาเกื้อกูลนะครับก็ดึงดูดรายได้เข้ามาเพิ่มพูนผลกำไรที่มีมากมายใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับช่วงนี้ก็ดึงดูดต่างการเงินเข้ามาด้วยทั้งสองฝ่ายด้วยพลังสมดุลนะครับหรือผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้สร้างรายได้ก็เป็นพลังดวงเสริมดวงซึ่งกันและกันที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ามามากมายในความสำเร็จหลากหลายเส้นทางนะครับหรือบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับมีตั้งโอกาสก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางท่านก็ได้รับพอชื่นอกชื่นใจพอ ได้ในพอเส้นทางเองสมควรนะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือบางท่านนะครับเส้นทางการเงินที่ถูกหยิบยื่นมาให้ ด้วยพลังแห่งความเสน่หาด้วยพลังแห่งความพึงพอใจด้วยพลังแห่งความถูกชะตาถูกโฉลกด้วยความอบอ้อมอารีด้วยความใจดีนะครับที่ยื่นเข้ามาให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเงินที่จาก ผู้หลักผู้น้อยนะครับที่ยื่นมาให้ด้วยความเคารพอะไรต่างๆก็เป็นโอกาสดีๆที่เส้นทางการเงินเข้ามาเติมในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือจะเป็น ในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านที่ดินหรือจะเป็นสิ่งของรถนะครับจะเป็นของ เครื่องประดับประดาของมีมูลค่าเพชรนิลจินดาทองคำอะไรต่างๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้ด้วยความพึงพอใจนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่นอกเหนือจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนอกเหนือจากความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านแล้วนะครับก็เงินเข้ามาเสริมเติมให้ท่านมีเพิ่มพูน ด้วยความสุขมากยิ่งขึ้นเปิดเสริมอีก3ใบนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ การใช้จ่ายก็ท่านมีความรอบคอบระมัดระวังนะครับ ยิ่งขึ้นนะครับจากที่ได้เรียนรู้จากปัญหาที่ผ่านมากับการใช้จ่ายเงินที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับท่านก็จะเรียนรู้นะครับเพื่อคำนึงถึงความสุขในครอบครัวความสุขของตัวเองนะครับ10ถ้วยเหมือนกันที่ขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงท่านจะป้องกันการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยเพื่อให้ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวของท่านนั้นมีความมั่นคงอย่างถาวร ด้วยความปลอดภัยในเส้นทางการเงินนะครับการจับจ่ายใช้สอยจึงอาจจะมีความระมัดระวังด้วยความรัดกุมด้วยความใส่ใจราชินีถือถ้วยนะครับการบริหารการเงินด้วยความใส่ใจด้วยความรอบคอบนะครับที่จะพร้อมจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีพร้อมจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินที่ดีที่รัดกุมที่ใส่ใจนะครับไม่พยายามดิ้นรนให้เป็นภาระหนี้สิน นะครับแม้ท่านจะไม่มีมากมายเหลือเฟือก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะบริหารทางการเงินทรัพย์สินที่มีอยู่นั้นให้ได้ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่านะครับเพื่อเกิดผลประโยชน์สูงสุดเรียนรู้จากสถานการณ์การใช้จ่ายเงินที่ผ่านมาที่ได้รับผลกระทบนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยแล้วก็สร้างเส้นทางการเงินให้อุดมสมบูรณ์เงินเข้ามาแล้วนะครับก็ถูกเหลือเก็บเหลือใช้ป้องกันไว้ด้วยความมั่นคงนะครับให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดในการใช้จ่ายในการจัดการบริหารนั่นเองนะครับก็เป็นช่วงเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินทรัพย์สินของชาวลัคนามีนในช่วงนี้นะครับ มาดูในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของ ชาวลัคนามีนเปิดเสริมอีก3ใบ The Devil นะครับ ความเสน่หาความคลั่งไคล้ และก็7ดาบนะครับในความไม่ชัดเจน ใน ความซ่อนเร้นอะไรต่างๆและก็ The Fool นะครับ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของคนโสดบางท่านนะครับที่จะ มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานั้นก็ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเจอกับสภาวะความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับเสน่หาราคะความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเจ้าของดูแลควบคุมอยู่แล้วอาจจะมีความแอบ ซ่อนเร้นปิดบังนะครับที่อาจจะไม่ได้เปิดเผย นะครับที่อาจจะเข้ามาก่อตัวให้เกิดความรักความสัมพันธ์ให้ท่านลุ่มหลงเสน่ห์นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าว่าใครที่อยู่อย่างโสดๆก็ควรที่จะเลือกอยู่อย่างโสดๆไปก่อนนะครับเพราะว่าบางทีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นความรัก ที่เรียกว่าทำให้ท่านนั้น ด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับก็เรียกว่าอาจจะถูกหลอกถูกโกงเรียกถูกหลอกให้ไปลุ่มหลงเสน่ห์ความรักความสัมพันธ์ง่ายๆนะครับก็เรียกว่า รักแท้ที่ ท่านมีรักแท้แต่ไปกลายเป็นแปลว่าเป็นรักที่มีความโง่เขลาก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับด้วยความเป็นเดอะฟูก็คือความเป็นโง่เขลาบ้างในบางสถานการณ์นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางทีท่านก็จะอยากจะเติมพลังความสุขเข้ามาแล้วก็มีใครมาหว่านเสน่ห์นะครับแต่มีเบื้องหลังอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ไม่เปิดเผยในความชัดเจนอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้ท่านได้รับผลกระทบในภายหลังได้ด้วยเมื่อไปลุ่มหลงเสน่ห์แล้วบางทีก็ถอนตัวยากอะไรด้วยซึ่งอาจจะเป็นคนที่ก็มีเจ้าของอะไรแล้วอยู่ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหรืออาจจะเป็นรักสนุกสนุกรักเป็นตัวเลือกอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับไม่ได้เป็นทุกคนนะครับแต่โอกาสที่จะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆก็มีนะครับสำหรับบางท่านของชาวลัคนามีในช่วงนี้ครับเพราะว่าไพ่สำรับแรกที่ขึ้นมานะครับที่อาจจะ รักที่เข้ามาเป็นรักเริ่มต้นที่รู้สึกสดชื่นแจ่มใสเบิกบานแต่ด้วยความเป็น The Lover นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่า The Lover นั้นเป็นรักไม่ใช่เพียงสองเราก็ได้นะครับที่บางทีอาจจะเป็นรักสามก็ได้รักที่เป็นตัวเลือกนะครับรักที่เติม S เข้ามานะครับก็อันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยก็อาจจะเป็นรักที่ รักสามเรานะครับไม่ใช่รักสองเราก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่มีโอกาสสำหรับคนที่เกิดรักดีๆก็มีนะครับในช่วง เวลาดังกล่าวนี้ของคนโสดนะครับพอสองถ้วยก็ขึ้นมาหนึ่งถ้วยก็มานะครับที่อาจจะได้พบ รักที่อบอุ่นก็ได้นะครับที่มีโอกาสในความสำเร็จสมหวังรักที่มั่นคงต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ใน ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ครับความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดความอบอุ่นเข้ามานะครับด้วยพลังของสำรับแรกที่บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีรักเติมพลังแห่งความมีชีวิตชีวารักที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานรักที่มีความหวานความโรแมนติกนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น เข้ามาทำให้ครอบครัวมีความสุขเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นซึ่งบางทีอาจจะที่ผ่านมาบางคู่นะครับที่อาจจะมีสภาวะของความรักความสัมพันธ์ที่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นเข้ามานะครับที่ทำให้ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับซึ่งบางทีนั้นบางทีบางท่านของบางคู่นะครับที่อาจจะใช้ความเป็นความเพลิดเพลินความเป็นอิสระในความเป็นโสดนั้นนำมาใช้ในสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเอาไปใช้ตักตวงความสุขให้กับตัวเองไปหาอะไรที่นอกลู่นอกทางจากคู่รักคู่ครองนะครับไปแอบแฝงซ่อนเร้นไปปิดบังอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เป็น พลังแห่งความรักที่ถูกปกปิดอะไรต่างๆนะครับในความชอบความเป็นอิสระความเป็นส่วนตัวในตอนโสดๆนำมาใช้นะครับจึงอาจจะได้รับการคลี่คลายนะครับจึงอาจจะหันมาดูแลมาใส่ใจนะครับในช่วงนี้ที่เคยซ่อนเร้นเคยปิดบังก็อาจจะเลิกนะครับก็ละลงไปในสถานการณ์เหล่านั้นเพื่อมาดูแลความรักความสัมพันธ์มาเปลี่ยน แนวทางใหม่นะครับความรักความสัมพันธ์ที่จะมาดูแลมาจับมือมาโอบกอดมาหน้าคุยกันนะครับมาสบตากันด้วยความอบอุ่นเพื่อ ไม่มีอะไรที่จะซ่อนเร้นไม่มีอะไรที่จะปิดบังกันต่อไปนะครับเพื่อดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีความอบอุ่นเพราะบางทีนั้นอาจจะได้เรียนรู้นะครับจากสถานการณ์แห่งความรักความสัมพันธ์ที่ไปนอกลู่นอกทางไปซ่อนเร้นอะไรแล้วก็จะทำให้เกิดความไม่สบายใจอะไรต่างๆเข้ามามากมายนะครับบางทีไปปิดแอบซ่อนเร้นอยู่กับการหาเศษหาเลยนอกบ้านนะครับบางทีก็จะรู้สึกกังวลบ้างกลัวบ้างหวาดระแวงบ้างอะไรต่างๆนะครับเพื่อคลายสภาวะนั้นแล้วก็อาจจะหันมาดูแล ในช่วงเทศกาลแห่งความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะมาดูแลคู่รักคู่ครองด้วยความใส่ใจนะครับมาโอบกอดมาจับไม้จับมือสบตากันด้วยความอบอุ่นเพื่อที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความผูกพันที่มั่นคงอะไรที่เคยผิดไปแล้วก็อาจจะปล่อยวางนะครับเพื่อมาใส่ใจในคู่รักคู่สัมพันธ์เติมเต็มพลังแห่งความอบอุ่นมาเปิดเส้นทางใหม่โอกาสใหม่ที่เคยปล่อยปละละเลยก็กลับมาดูแลคู่รักคู่ครองของตัวเองให้มีความหวานความโรแมนติกที่จะสร้างความมั่นคงผูกพันต่อไปอย่างเหนียวแน่นนั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาว ลัคนามีนนะครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ก็ขอให้ชาวลัคนามีนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความ รักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงและก็มั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ